เจออีกแล้วพี่น้องทั้งใหญ่ทั้งยาว <laughs> ชอบ
งึดหลาย
บูโน่ซื้อให้หน่อยสองอัน ทั้งใหญ่ทั้งยาว
มันไม่ได้กรอบไม่ได้หวาน
โอ้ยบักปอบถ่ายวิดีโอเหรอ มาเลือกฟักทองกัน หวานมากหวานมัน ปลาหมึกทำด้วยฟักทองค่ะ สวยเนาะ ดูฟักทองต่างสายพันธุ์ค่ะสำหรับประดับประดาร้านแล้วก็เอาประดับเอาเป็นฟักทองประดับเนาะ พี่ติ๋วหาเราะ ดูสวนผักผลไม้ของสวิตเซอร์แลนด์ดูความสวยของอันนี้ต้นกระหล่ำค่ะมาดูอันนี้กระหล่ำที่ยังไม่แก่ค่ะที่ยังไม่ห่อหุ้มเต็มที่นะคะต้องรออีกพักนึงแล้วเขาก็จะเก็บเกี่ยวให้หมดเลยค่ะตรงนี้ สวยหลังจากที่ดูกระหล่ำแล้วนะคะไปดูอีกฟากหนึ่งว่าเป็นอะไรตามมา พี่น้องพี่น้อง เมาแล้ว โอ้โห Amazing อันนี้ต้นอะไร ผักอีตู ใช่ไหมบูโน่ <laughs> หัวเราะ อันนี้เป็นไร่กัญชากว้างหูกว้างตาสำหรับทำ พวกยาพวกชาพวกแชมพูแล้วก็ผลิตภัณฑ์ครีมต่างๆนะคะที่นี่ค่ะ อันนี้คือสลัด สีเขียวสลัดสีม่วง มามาดู อันนี้สลัดที่กินกับเมี่ยงปลานะคะต้นใหญ่ไหมแล้วดูนู่น สวยมาก ผักกาดทอดจ้ะ อันนี้ผักสลัดสี ที่เรากิน อยู่บ้านเราเมืองไทยเห็นไหมสำหรับกินกับ สาคูไส้หมูเมี่ยงปลาทุกอย่างเลยค่ะ สามารถทำสลัดดู มาดูค่ะ อันนี้เป็นเอ่อแพทซิลี่ แพทซิลี่ไฮเอ่อชื่อ โอ้ย
เพเตอร์ซีเลียพี่น้อง
แล้วอันนี้เป็นขึ้นช่ายฝรั่งพี่น้องตัดไปแล้ว
อืม
นี่มาดู
เพเตอร์ซีเลีย
เพตซีเลีย
เอออันนี้ เพเตอร์ซีเลียเป็นอันนี้นั่น
โอเค อันนี้สำหรับใส่สลัดนะคะใส่สำหรับเราตุนนู่นตุนนี่ต้นอันนี้ค่ะถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นผักชีฝรั่งประมาณนี้แล้วตรงนี้มาดูกันเขาทำน้ำตาลจากตรงไหน พี่น้องนี่คือต้นที่เขาทำน้ำตาลที่ยุโรปค่ะนี่คือ ใช่ไหม มันต้นเดียวกันนะชัด ใช่
มันเว้าเหมือนคนที่รู้มาก มันก็มันก็จะอันนี้ทำอันนี้ ใช่ไหม โอ้ยกูงึดไหล
อันนี้ต้นนี้เป็นต้นฟังเคิลต้นมือ บ้านเราเขาเรียกว่าต้นอะไรไม่รู้นะคะ มันจะเป็นหัวสีขาวสำหรับทำซุป แล้วก็ทำอ่าไปไปไปเนื้อไปไปอบไปย่าง อร่อยมากพี่ติ๋วชอบกิน หรือไม่กินสดก็อร่อย นี่ค่ะ หัวใหญ่มากเห็นไหมคะ อันนี้สำหรับคนปวดท้องเด็กปวดท้องดีมาก ถ้าเป็นแม่ลูกอ่อนกินดีมากค่ะ พี่น้องพี่น้องมาเบิงค่ะ มาเบิงต้นกระเทียมยักษ์นะคะ ที่นี่เขาเรียกเรา เราเป็นคล้ายๆกระเทียม แต่เขาจะเอาลำต้นมันไปทำอาหารมาดูใกล้ๆค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือป่า กระเทียมยักษ์ มันไม่ใช่กระเทียมมันเป็นเรา ดูลำต้นมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหม อย่างที่พี่ติ๋วทำอาหารฝรั่ง ทำเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรใส่ไส้สปริงโรลพี่ติ๋วก็จะใส่เนี่ยเรานะคะเขาก็จะตัด ตัดเอาแต่ลำต้นตัดใบออก เดี๋ยวพี่ติ๋วจะพาดูวันหน้า
เรามาดูฟักทองอีก ที่นี่ขายเยอะ ใช่ไหม เยอะอยู่
ได้แล้วได้แล้ว กลับบ้าน
ทำไมเอาวันนี้
มันใหญ่แล้วก็ยาว
เงือดลายไหม
อันนี้ลูกละห้าบาทเอ้ยห้าแฟรงค์ อันนี้ลูกละสิบอันนี้ลูกละสิบอันนี้ลูกละห้า แต่มันใหญ่ไม่รู้จะไปทำอะไรกินเราไปดูลูกเล็กๆกัน แต่ที่รู้ๆชอบยาวๆ ดูสิฮาโลวีน เดี๋ยวบูโน่จะทำให้ดูฮาโลวีนปีนี้ บูโน่ทำดีกับนาตาลี
เป็นอะไร
ตำแยฝรั่ง คัน อาเซฟ อันนี้เป็นต้นที่มี ถ้าบ้านถ้าบ้านเราก็เป็นตำแยฝรั่งค่ะ ต้นนี้